ทุกคนครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับทุกคนเลยนะคะ เกี่ยวกับ Identity V นะครับ ซึ่งไม่ได้ผมเลิกทำนะ ผมไม่ได้เลิกทำนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับทุกคน ผมขอโทษผมไม่ได้เลิกทำจริงๆอ้าว โอ๊ยจะพูดเร็วทำไมวะ มา พูดเร็วเหมือนกับคลิปเลยอะ แล้วเออนะฮะทุกคนนะ คือเราจะมาพูดถึงไอเดนด้วยเรื่องประเด็นหลักก็คือว่าผมจะไม่พากแบบโมปงโมแป้งอะไรอย่างนี้แล้วนะ ผมจะพากแบบเป็นสไตล์ตัวเองนะฮะ ซึ่งไม่ต้องถามว่าเป็นสไตล์อะไรเดี๋ยวทุกคนดูก็รู้นะฮะว่าเป็นสไตล์ของผมเองนะฮะคนอื่นลอกเลียนแบบได้แน่นอนนะ เพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่ทำแบบนี้นะ แต่ว่า มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสไตล์ของช่อง Tenmankao ก็ได้นะ ก็คือว่าเราจะอัดคลิปแต่ว่าอยู่กับแต่เพื่อนนะคะก็คือคล้ายๆคลิป Identity F แหละฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่ Identity F นะฮะเราชื่อ Identity V เหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมคือไม่มีนะฮะก็คือเพิ่มเติมคือแค่เป็นชื่อ Identity V จริงๆนะฮะของ Tenmankao โอ้ยเสียงแหบด้วย ก็คืออย่างนี้นะคะ คือที่ทำไมที่ผมไม่พากโมปงโมแป้งอะไรอย่างเงี้ย คือ <coughs> จริงๆแหละผมเสียงแหบเว้ยคือมันเสียงแหบแบบ การพากย์มันทรมานมากเลยนะฮะ นั่นแหละครับประเด็นหลักเลยคือ <coughs> เสียงแหบอย่างที่สองนะฮะเดี๋ยวมันจะมีดราม่าแบบเฮ้ยลอกเลียนพี่ดีมเดลิเวอรี่อ่ะนี่ใส่ไม่ดีเรื่องพี่ดีมเดลิเวอรี่ report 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 ช่องนี้เดี๋ยวช่องก็บินหายวับเลย นั่นคืออย่างที่สองนะฮะ ซึ่งต่อจากนี้นะคะผมก็จะ เล่นไอเดนเป็นเกมหลัก แล้วอาจจะมีเกมรองหลายๆเกมเลย อย่างเช่น เกม Call of Duty นะคะ ถ้าเกิดโชคดีผมก็จะ เล่นนะฮะ ถ้าเกิดแบบ มีแฟนคลับผมมาเยอะจริงๆผมก็จะเล่นนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับเลยผมก็จะไม่เล่น นะฮะ แต่ว่าอาจจะมีหลายๆเกมอีกนะฮะ ที่ผมอาจจะชอบเล่นแล้วก็พูดคุยกับ Tenmankao เนี่ย ผมจะเล่นพูดคุยกับ Tenmankao แล้วนะ ผมจะเริ่มทำพูดคุยกับ Tenmankao แล้ว ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะ จากพูดคุยกับ Tenmankao เนาะ แล้วก็ผมขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าพูดคุยกับ Tenmankao เนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบพูดคุยของแบบธรรมดา ผมอาจจะมีรีวิว เอ่อ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะได้ทำคิเมซุโนะยายบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะคะในเอ่อรีวิวของพูดคุยกับ Tenmankao นะ อาจจะเป็น อี พี สี่ อาจจะเป็น อี พี เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ ถ้าที่ผมอยากจะทำนะ เพราะว่ามันคือช่องของผมนะ แล้วก็ ผมคิดว่ามันจะมีหลายๆเกมที่ผมอยากจะนำเสนอแน่นอนนะ ส่วนถ้าเกิดถามเรื่อง Minecraft นะครับ Minecraft นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะทำดีไหมนะฮะ ถ้าเกิดมีแฟนคลับขอให้ทำผมก็ทำแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เมื่อน้องภูทำสมาธิ สมาธิหนึ่ง โอมเพียง สมาธิสอง